ธัมมามิจตานิยตาธัมมาสัมมาตานิยตาธัมมาอนิยตาธัมมา
วันนี้ครูบาอาจารย์และครอบครัวคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา
ลัมมานาธัมมามัคคะเหตุกธัมมามัคคาธิปติโนธัมมาอุปนาธัมมา
มาร่วมกิจกรรมทำบุญเนื่องในงานบำเพ็ญกุศล ศพของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธัมโม
ปนาธัมมาอุป ติโนธัมมานาติตาธัมมา
อดีตเจ้าวาดวัดเจ็ดลิน
อนาคตาธัมมาปัจจุปนา
ซึ่งเป็นพระสงฆ์ในเครือข่ายพระนักจัดรายการ คลื่น 96.50 MHz
นาคตาลัมมานาธัมมาปัจจุปนาลัมมานาธัมมาอัจจตาธัมมาปะหิตาธัมมาอัจจตาหิตาธัมมาอัจจตาลัมมานาธัมมาปะหิตาลัมมานาธัมมาอัจจตาปะหิตา นาธัมมาสนิทัสสนะสัพปติกาธัมมาอนิทัสสนะสัพปติกาธัมมาอนิทัสสนะปฏิกาธัมมา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสมานันตระปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสย โอปานิสยปัจจโยเลชาตปัจจโยปัจจตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโย
นะปัจ
จโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโย ปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
ขอนิมนต์พระสงฆ์จำนวน4 รูป ได้ตอบผ้าบังสุกุลแล้วก็ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นศรัทธาญาติโยม ขอนิมนต์ท่านพระครู สมุวิสุวัตวรกิจโจครับขอนิมนต์ครับได้ตอบผ้าบังสุกุล นิมนต์ ท่านชัยวัฒน์ นาคเสโน ตุลุงยองแล้วก็ท่านปลัดจำนำสุธิโล วัดสันกู่ทอง เสร็จแล้วก็ ขอผู้พันเสงี่ยมเปลี่ยนไปท่านมหาสมชาติ มหาสมชาติชาตปัญโย ต่อไปก็เป็นศรัทธาญาติโยมเนอะเป็นสี่ท่าน เชิญตัวแทนพี่น้องศรัทธาวัดหนองพระขาว พ่อแก้วมาก็ได้ ท่านที่สองเชิญ พ่ออุดมพุทธวงศ์ ท่านที่สามแม่ครูเกษณี ชัยเทพ เชิญเลย พ่อดมพ่อแก้วแล้วก็แม่ครูเกษณี ท่านที่สี่สุดท้ายก็ผู้พันเสงี่ยม รวดเลยเสงี่ยมผู้พัน สี่ท่าน เป็นตัวแทนของหมู่เฮาทั้งหมดเนอะ เดี๋ยวเราจะได้ทำบุญด้วยกันอยู่ ได้ตามพระไตรแล้วก็ปัจจัย เอาทำบุญตามเอาปอนกับท่านรักษาการเจ้าวาดเนาะ ต่อไปพระสงฆ์จะได้พิจารณาพระบางสุกุล
อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข
สาธุ เดี๋ยวไปเอาปอนครับ รักษาการเจ้าวาดคนนั้น สี่ลูกนี้สวดฟรีนะ สวดฟรีไม่มีปัจจัย ไอ้ผู้พันเดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปหน้าต้นตัวหนึ่ง เก้าอี้เดี๋ยวนิมนต์หลวงพี่เพิ่นไปนั่งจะได้เอา ผ้าไตรกับปัจจัยไปเกณฑ์ เก้าอี้มาตัวหนึ่ง มุมเสานี่ก็ได้ติดแม่กล้อง แจ้งที่เสา เอาวันนี้ จะได้เกณฑ์ตาแล้วก็เอาปอน ศรัทธาแบบมีน้ำยาก็เป็นอย่างนั้น น้ำจิตน้ำใจ น้ำใจอยากลงไป ต่อไปนิมนต์หลวงพี่ ท่านรักษาการเจ้าวาด ยกทั้งหมดเลย เป็นนั่งเก้าอี้เนาะ ปัจจัยตัวเอง ใจเย็นๆ บ่เกิน10 นาทีศรัทธา ตอนนี้กำลัง 2:15 เอานัดกันว่าบ่าย 2 โมงเนาะห้องก็มาแต่เจ้าละตู้ลงดอยเพิ่นมาก่อน เอาศรัทธามาตามก่อน แล้วก็ หมู่ เปียงปะเป้าห้อง ถ้าจะมาเมื่อคืนก็อีดูคนเฒ่าลำบาก หัวแข้งหัวเข่าเจ็บแข้งเจ็บขา ต่อไปตัวแทนศรัทธาเอาเข้าเกณฑ์เด้อ เข้าไปเกณฑ์ นิมนต์ ตัวแทนครูบาอาจารย์แล้วก็ตัวแทนศรัทธา นิมนต์ครูบาศรีหมื่นท่านพระครู ท่านพระครู สถิตสารคุณตัวที่อยู่ตั้งหน้านิมนต์ครับตัวแทนเกณฑ์ด้วยกันเดี๋ยวรอคำเดียวเกณฑ์ด้วยกัน ตัวแทนหมดเลยเรื่องนี้นะตึงหมดตึงมวล สาธุ เอาปอนเนอร์
ขอถวายความเคารพ ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระ พระสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปด้วยความเคารพและขออนุโมทนา กับคณะศรัทธาญาติโยม ท่านทั้งหลาย ที่ได้ ตั้งจิตตั้งเจตนา ได้มากระทำบุญกระทำกุศล ในการทำบุญอุทิศไปหา อย่างท่านพระอาจารย์ท่านพระมหาวิษณุ จารุธัมโม ณโอกาสวันนี้โดยตัวแห่งอาตมาภาพนั้น อาจจะได้มาช่วย ดูแลวัดและงานต่างๆในการนี้ก็ขออนุโมทนาขอบพระคุณ อย่างคณะครูบาอาจารย์ ท่านเจ้าทั้งหลายและคณะศรัทธา ญาติโยมท่านทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญทำกุศลนี้ จะได้มา ก็ขอเอาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ทั้งหลายทั้งมวลที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งเจตนามาเป็นพระบุญเป็นพระกุศล ไปยังจิตวิญญาณของท่านพระอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธัมโมขอท่านนั้น ได้โปรดได้รับโมรับทราบในเจตนาบุญเจตนากุศลของญาติโยมท่านทั้งหลายจะได้มาปัตตาอนุโมทน ได้มาปกปักรักษายังคณะศรัทธาท่านทั้งหลายและครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นประกอบไปด้วยจตุรพิธพร ใจทั้งสี่อันมีอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติยิ่งในสิ่งสองประการใดที่ประกอบไปด้วยธรรมนั้น ขอให้จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกอย่างทุกประการด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะ เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปริตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุสาธุสาธุ ทำสมาธิสักกำเนอ แผ่บุญกุศลอุทิศให้กับท่านมหาวิษณุจารุธัมโม ขอสมควรแก่เวลา ตั้งใจแผ่เมตตาแบบพื้นเมืองพร้อมกัน อิทังทานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิทังศีลกัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิทังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกินติกุศลกตาปังกัมมัง เป
กาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมตันโตโสนันโตโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคาตาติคายุกาสัตตาหุนตุสัพพสัตตาสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปามุญจันตุสัพเพยาตากาสุขิตาหุนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพ ตากาสุขิตาหุนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุ จันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาหุนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพ วาสุขิตาหุนตุทุกขาปามุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจยาสุขิตา ทุกขาปามุญจันตุสัพพสัมปตินังสามิจันตุโว กายเยนะวาจายวเจตสาวา พุทเตกุกมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหันตุอัจยันตังกาลันตะเลสังไวตุวะพุทเต กายเยนะวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหันตุอัจยันตังกาลันตะเลสังไวตุวะธัมเม กายเยนะวาจายวเจตสาวาสังเฆกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคัน อัจยันตังกาลันตะเลสังเวตุวะสังเฆ
ต่อไปจะบันทึกภาพเนาะ ให้เตรียมเคลียร์สถานที่ก่อนนะ ยกเก้าอี้ยกอย่างเอาเฉพาะพระสงฆ์ก่อนเริ่มแล้วก็ประเดี๋ยวหมู่ศรัทธาก็มาถ่ายร่วมกับครูบาอาจารย์ อันนี้ รอบแรกนี้